ทางเข้าตลาดนั่นบ่ค่ะ
ตลาด เออนะครับ
จะเริ่มเต็มมา
เพราะว่า การ พอดีกับ
สองปีที่
ทาง
หลายปี
สองสามปีแล้วมาเนี่ย
แม่นค่ะ แต่ว่าแต่กี้ก็ท่วมอยู่ แต่ว่าบ่คักเท่าซุปี บ่ บ่ บ่คักเท่าสองสามปีคืนหลังมานี้
เพราะนั้นนี่ผมทางกับอาศัยเทศบาลไหลลงนะครับแต่วันนี้มันไหลลงไหล
ค่ะ
มันเป็นกระทบ
มันขยะขยะมันลงไปหน้าเขาเจ้าร้องเรียน
หน้า
ค่ะ
ครับวันนี้มันก็เลย มันก็เลยปิด
ค่ะ
มันก็เลยมากระทบบ้านพี่เต็มๆหลังหลังเดียวเลย
แม่นค่ะ เพราะว่ามันเป็น
ครับ
มันเป็นไอ้แอ่งกระทะเลยน่ะค่ะตรงนี้
ครับ วันนี้ ผมก็ จะเสนอขอเป็นทางเท้าทางระบายน้ำไปลงรับน้องแสงทั้งหมดเลยครับ
ค่ะ
แต่อาจจะ ช่วงนี้อาจจะแก้ปัญหาเบื้องต้นไปก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวหาทางระบายน้ำเบื้องต้นไปก่อน
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าตรงนี้จะเต็มตลอดเลย บ่เคยลดเลย
ครับ <laughs> เห็นในคลิปแล้วก็ <laughs> ตายใจ
แต่ว่าข้าวมื้อนั้นข้าวถึงในบ้านครึ่งแข้งเลยค่ะ เข้าในเรือนนะ อยู่ใน อยู่ในเรือนนะครึ่งแข้งบ่แม่นข้างนอก
เดี๋ยวซอยพี่ตรงนี้